อ๋อเนื้องามครับ ขออนุญาตครับ
ก็ต้องเป็นสิ่งนี้
ลำบากคนผม เนี่ยแบบนี้เลยครับผม จังได้สูตร
นี่แหละตัวเดียวยอดวิวไอ้ที่ไฟต้องแต่งเนี่ย
อืม โอ้ย แซ่บปะครับ แซ่บมากตักตามครับว่า ตับตับตับแจ็ค ตับครับ เนื้อได้นั่น
นี่แหละ
ตับน้ำครับ
ที่
มากินตับ
โอ้
คุณผู้กินตับ
กินจับต้องให้เจโยนะ
โย
ตอนหน่อยเพิ่ม
ไงอยู่ครับ โอ้โห นี่หมองล็อกมือผม
นี่มึงล็อกมือผม
มาครับได้สูตรจุไปเบิ่งครับผม อ๋อเนื้องามครับ ขออนุญาตครับ
ก็ต้องเป็นสิ่งนี้
ลำบากคนผม
โง่ยังกินแซ่บเลย ไม่คลิปอะไรกิน
สวยมากครับ ครับ
แม่นบ่
ครับ
ใช่ส่วนบ่คือเด่นบ่
ร้อนอ่ะ ก็เสริมมาชิมาต้มกัน เอาสามกันเลยกัน
เดี๋ยวจะมีไฟอยู่นั่งทางกันด้วย
ใช้ซ่าอยู่ป่ะครับ
บอจ้ะ
<laughs> ยอดยอด มาสดน้ำ
มีอยู่แบบเดียวแล้วนี่ครับ
ลูกใต้ไปปลูก อืมแซ่บมากครับ สดน้ำไหมครับ อ๋อคือนัวดีนะครับ
นัวบ่
อืม
ร้อนลึกใช่ไหม
ครับ หาพวกหอมปลอมเลย
แต่ว่ามันไม่อันนี้มันไม่ร้อนแล้ว
โอ้แซ่บมากครับมักน้ำตกใจ ครับ <laughs> มีข้าวเหนียวเจียวจำจบเลย เออเสือมาแล้วครับอาทิตย์นี้
นี่ซุ่มหน่อยเห็นบ่
จัดการได้สุดยอดเลย
กัน
น้อย
เปิดเปิดพี่ศักดิ์
พ่อใหญ่เอา
ฮะหมอจะเอาตับไปให้
ตับ
โอ้เสือแม่
บ่ลองเบิ่งตัวนี้จ้ะ
ต้องยำนะครับ
คนบ่ชอบ
ฮะ
ยำมันจะมันลงมาเรื่อยๆได้สูตรมาจากกัน อุดร
เนี่ย ของแท้เลยเนาะ
จูเสือแซ่บดีครับ อยาก
เออมันชิ้นใหญ่อ่ะ
<laughs>
แต่พอดีคำ
สิ้นไงลีเนาะ
เออ
ฟักสามสี่สิบผัดกะเพราอิ่มจานหนึ่งในร้านได้ด้วยนี่ครับ
กินไงพอดีคำเลยอ่ะ
เพิ่นเพิ่นชอบคำโอโอะคำโอโอะ
สะใจต้นเนื้องามดี สวยบัวข้าวบอกซิมตับโซหน่อยพี่โอ๊ค นึกอะไร
ตามคนที่ยินผงล่างทหาร
โอ้สวยมากเลยครับจำว่าได้เลยพี่
ให้ใครจับไม่ให้จับเนาะ
เอาครับ
เสือห้องไห้กับตับเนาะ
คนจับโทรศัพท์ดูเลย อืมยำก็
เขาเห็นไอ้
มันมันโอ้โหเบอร์เฟกเลยครับเนี่ยครับ
เขาเห็นไอ้ ตาหน้านอนอยู่ไอ้ ตะฟุ่มฟุ่ม ลงทีละ
อืม
เอาเก้าอี้ไปนอน
กลับมา
ว่าแล้วนอนหลับเลยฮะเลย
กระดูกเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ
เมียน ยังเท
เสือนี่มัน
ใส่แว่นพบ
ครับหมองแซ่บมันครับมันเสือ เอาเดี๋ยว
เสือห้องไห้
จองมือบัง เอาเดี๋ยวมันจึงไงมาก ใช่
เสือกินเสือ
คุณไอเฮ็ดแก้วเลยครับ ได้เองวะ
เสือเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดเองมาสุอย่าง
แซ่บมากเลยครับสดกับแบบโบเข้มว่าอย่างมันติดลงโตดีมากเลย
เสือกินเสือ แล้วก็เสือเฮ็ดห้อง
แซ่บ
ในสตางค์
คนปิดฟิล์มให้
สตางค์ล่ะ
ตับเบิดเลยลอยข้าวเดียว เดี๋ยวผมชิมให้เบิ่งครับ อันนี้ครับมันเสือนะครับนี่ยิ่งแซ่บครับ สันสันสัน กินกับยอดอันผักหอมปีแห้งแซ่บครับที่แบบหอม หวานพร้อม
ไปหลุน
บ่ได้มาเนี่ย
ฮะ
มาบ่เบิดนะ
ไม่จะไปเอาไอ้จะไปหาสตางค์
ยำนี่ครับพอดี
สตางค์อยู่ไหน ก็ได้ค่ะ
ยำไม่เลยครับที่นี่ แซ่บมาก โอ้
ไอ้โยกินไปแบบผม
เอิ้นยังนี่พี่
อันนี้โชคเล็ก
ตกเล็กโอ้โห
ดัง
อังฝีมือมากครับตรงนี้
สดใส่ปากเลยนะ กำลังเอาคลิปอยู่น่ะสดใส่ปากเลย
ครบทุกอย่างเลย เอาแล้วพี่สดสด
เอาครับ ไอ้คำเดียวเต็มเต็ม
ชอบอะไรครับ แขวโมมี่ครับ
พริกตามยำโป๊ะโป๊ะโป๊ะอือ สุกเล็กครับผม
ต้องให้เจโยกินเด้อ เจโยขอสักซ้อนด้วย
ใส่บ้อมโอ้ สุดยอดเลย
ที่เราจะโยนเป็นปอบใช่
นี่ไหมครับ
ผิดจ้ะ
อากิริโอปีเลย
ปล่อยเผยตัวตนออกมา
มีผัดกิริ้วมีใส่มี
เอาคนทำชิมก่อน
เอาเจโยถ้าซ้อนถ้ายอดนี่มานี่มี มีโบนัสให้ถ้ายอดนี่มาเจโย
อ๋อ
เดี๋ยวจะมาเลี้ยงเบียร์เลย
เออ
เอาพี่โอเขาเนี่ย ครับ
ทำยังไง แล้วลูกกินได้ ยอดวิวดิ
มีอย่างนะพี่นี่
ผู้ใดกดคอมเมนต์ว่ามือมันก็สั่น <laughs> เอาไปเบิ่งอ่านคอมเมนต์
โอ้โหใส่หอมแดงด้วยเดี๋ยวนะครับ
เป็นเป็นสเปค
เฮ็ดได้เซียนมากเลยเป็นเชฟมากอยู่บริษัทนี้ เนี่ยแบบนี้เลยครับผม จังได้สุก
นี่แหละตัวที่เอายอดวิวไอ้ที่ไฟต้องแต่งเนี่ย
อืม
เบ้าเท่ากับเบ้าเท่าแล้ว
ตาม
ความรู้สึกลูกไง
ฝีมือพี่ศักดิ์ครับผม ร้านโทรศัพท์เบิ้ลพูน้องพี่โยน บริเล่นน้ำกันมาลอยนั่ง
อ๋ออยากได้ชิ้นเล็กๆอ่ะ
นะครับเปิดนะพี่เล่
เอาไหม
ไอ้เมื่อกี้ไอ้ร้อยยังจะมาเอาไอ้ตัวกันน่ะ
เขาหัวก่อน เดี๋ยวจะไปส้มสาวกันต้นเล่นน้ำได้หน่อย
นั่งยังถึงมาเอาไอ้
อันเล็กๆอ่ะ
แบ่งครึ่งนะ ดีเจคิว
ฟังไว้นะครับ